กรองอากาศเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า LED สองพันยี่สิบสอง ถอดน็อตออกตามนี้นะครับ มีอยู่ห้าตัวซื้ออันใหม่มาในราคาจากบาทก็
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ติดตั้งหันด้านตะแกรงลงไปหารถนะครับเอาตะข่ายนี้ขึ้นมา โอ้มีพาร์ทฮอนด้าด้วย มีอย่างนี้ นำฝากรองกลับคืน
อะไร ใส่กวง
Você come do.
เนี่ย
ดันให้ลงล็อกแล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์ประกอบขาตะกร้า เข้าขันน็อตเบอร์สิบสามตัว ประกอบกลับคืนเหมือนเดิมตามที่ถอด คันนี้วิ่งเยอะเพราะเป็นไรเดอร์นะครับผมไรเดอร์แกร็บ ใช้น้ำมันเครื่อง Honda ตลอดระยะเวลา เก้าหมื่น เปลี่ยนทุก สามพัน โล